ลืมอัด <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน แต่ผมก็ได้เจ้านี่มาครอบครองแล้ว ฮะภารกิจแล้วก็จบลงตรงนี้สินะ เอาเป็นว่า ที่ไหน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนไม่เป็นไร มันไม่ได้มีตัวอะไรตายเลย โปเกมอนผมไม่ได้ตายสักตัว แบบไม่โปเกมอนผมไม่ได้ตายสักตัวเลยเป็นไรไม่รู้อยู่ดีๆมันก็สักตายแหละมั้ง ไป เรามาดูเจ้านี่ดีกว่า ร่างอีโวมีไหม ถ้า โอเคผมสามารถวิวัฒนาการมาได้ ถ้า Attack เอามาเปลี่ยนกับอันนี้ ต้องการท่าโจมตีครับ เย่ เย่ อีโวครับ ทำไมผมอีโวไม่ได้ ทำไม กัน ผมไม่ได้เอามันออกมาสู้ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น เอาตัวนี้ออก อย่า ทู คลิก อีโว no not energy start up energy ไม่พอ พวกสีทองมีแค่หนึ่งร่างกันเหรอ อ๋อ not energy start up level ไม่พอ ถ้ามันมาขึ้นเลเวลไม่พอ รู้แล้ว สิ่งเดียวที่เราจะรู้ โอ้ย แป๊บนึงนะ โอเค เฮ้ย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 มาแล้ว ชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนไม่เห็นสิ่งเมื่อกี้กันนะครับ เพิ่งเข้าผิด ไม่
นี่ อีคดีหานี่เสือกมาเร็วไปหน่อย แม่งอีตักเลยเงียบเลยอีเวน
อยู่ไหนวะ
ตักอะ
เขียน
ศาลตัดสินแล้วไง
Start up Start up
ใคร
โอ้
อะไรนะ
ขออยากอีโวไปเลย
ศาลยกฟ้อง
โอ้
เขาจะตีกับเอง
มีตัวพวกนี้แต่ทำไมผมไม่ใช้กัน ทำไมผมไม่ใช้ เพราะ ผมไม่ชอบขี้หน้าพวกตัวสีม่วงยังไงล่ะฮ่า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  กูทำอะไรได้บ้างวะ ฮะ ฮะ ตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไอ้นี่ก็หลุดไปต่อ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ปูดอง
คนก็เหมือนกับอีตักอะคนก็มาซื้
ไม่ใช่อันนี้แมลงเต่าทอง
อของของมันเอง
ปูดองปูดองปูดองนี่ปูดอง
ขายไม่ได้เอง
ขอดูละ ฮ่าฮ่าฮ่า ไว้รอเจอกันนะเจ้าปู เดี๋ยวฉันจะแบบเกลียดแก หรือว่าผมขาดเงิน เงินเหรอ ผมขาดเงิน เหรอ อะไรอ่ะสัตว์ ทำไม Energy ไม่พอเหรอ พอดีผมแค่49โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไว้เจอกันนะครับคลิปนี้ก็แค่คลิปสั้นนั่นแหละ
ไม่เอาอีก ไม่เจอ ไม่เน็ตฟลิก
<laughs> บ๊ายบายไว้เจอกัน